พี่น้องผู้ใดมาพรรณานิคมแล้วบ่มากินตำบักตองตำป่าตำลาวปลาร้านัวๆร้านนี้คือพลาดหลายเด้อนี่เลยร้านตำยำ By.ดาวนี่ตำยำสั่งได้เบิดของสดใหม่ซุมมือบ่ว่าสิเป็นบักนาวบักเขือเทศข้าวปงข้าวปุ้นแคบมงแคบหมูทอดใหม่ๆกรอบๆมาเบิ่ง signature บัดที่นี้ตำบักตอง บีบหน่วยบักตองใส่ครกตำยั่วๆให้นัวเบิ่งสีบัดที่นี้อู้ยเป็นตาแซ่บบักคักเลยเห็นกระเสือแล้วว่าแซ่บของแท้ต่อไปตำลาวป่าแบบนัวๆพี่น้อง เข้าเครื่องโพด อีกเมนูที่ขายดีก็คือตำป่าใส่เครื่องป่าแบบบ่หวงข้าวปุ้นเน้นๆตำยั่วๆเข้ากันโพดสีเป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ยผู้ใดมันสิไปทนไหวพิกัดอยู่หน้าตลาดสดพรรณานิคมมากินอยู่ร้านก็ได้สิสั่งกลับบ้านก็ดีย่างตลาดเมื่อยๆก็มาแวะนั่งอยู่ร้านเพิ่นก็ได้เด้พี่น้องร้านส้มตำที่แซ่บที่สุดอยู่หน้าตลาดนั่นก็คือร้านตำยำ By.ดาวนี่อำเภอพรรณานิคมแซ่บทุกครกนัวทุกคำมาโลดจ้า